ถ้าเข้าใจเรื่องวจีกรรมมโนกรรม
มัน ครับ
กายกรรมแล้วนะ เข้าใจจริงๆเลยนะอย่างตุ๊กพูดเนี่ย พูดนะ พูดไม่ดีว่านะแต่ว่าใครสักคนหนึ่งนะ รู้หรือเปล่าคลื่นตรงนั้นน่ะ ตามตุ๊ไปเท่าไหร่ ถ้ามันไม่ลืมไอ้คนนั้นน่ะ มันคิดถึงตุ๊ทางบวกหรือทางลบล่ะ
ทางลบ
ลบแล้วก็ มาถึงไหมล่ะ
อ๋อ
ถึงนะฮะ <laughs> ไม่ใช่ไม่มาถึงถึงนะ
ครับ
ครั้งเดียวเนี่ยนะ บางทีมันพูดต่อไป หลายขึ้นมาที่ตู้
อ๋อ
ลองคิดดูนะฝึกกรรมฐานรบกวนขนาดไหน
แล้วถ้าเกิดคนนั้นเกิดเขาไม่รู้เรื่องเลยแต่ก็มีคนพูดถึงเขาไม่ดีงั้นครับ
ก็ถูกมันก็กลับไปคนพูดไง
อ๋อ
ที่ท่านบอกว่า หยุดที่เราไง
หยุดที่เรา
ใช่ ขึ้นอย่างอื่นเข้ามาไม่ได้ แต่ถ้าเราไม่หยุดคลื่นนั้นก็เข้าเราอีกแหละ
อ๋อถ้าเกิดเราไปต่อ
นี่คือต่อคลื่น
อืม
สายใยแห่งกรรมที่ไม่ดี
ครับ
เป็นมโนกรรม
โอ้
จากวจีกรรมกายกรรมเป็นมโนกรรม ยาวนะตัวนะ
ยากสำหรับคนที่ทำ
ลองคิดดีๆเดี๋ยวยาวนะเพราะหลวงพ่อท่านถึงบอกว่าในปัจจุบันนี้นะชาตินี้
ครับครับ
เองจะไปว่าใคร
อืม
มันยาวท่านบอก
ครับ เพราะที่หลวงตาบอกว่าถึง เราเนี่ยจะทำดีแล้วก็ไม่ดีมันก็มีคนที่ ชอบเราแล้วก็ไม่ชอบเราอยู่ดี
ถูกต้องเลยฮะ
แต่แค่ว่าเราไม่ได้ไปสนใจเรื่องเราอย่างนั้นทั้งคนชมคนว่าอะไรเราอยู่กับ
เราไม่สนใจเราอยู่ในฐานอย่างเดียวเลย
ตัวเราเอง ครับ
เพราะชีวิตมีน้อยฮะเหลือน้อย
ชีวิตเหลือน้อยแล้ว
เขาจะดีไม่ดีเรื่องของเขาเราไม่สนใจ
ครับ
สนใจอย่างเดียวคืออารมณ์เราอยู่ในคลื่นของความดีเพราะความดีทั้งหมดก็จะบันทึกตลอดเวลา มันได้กี่ปีอ่ะ กี่ปีอ่ะ
ว่ามันก็ไม่แน่นอนไม่รู้เดี๋ยวภัยพิบัติจะมาอะไร
ไม่ได้ ตายเมื่อไหร่ก็ไม่ได้แล้ว
ครับ
ก็กลับทันทีแล้ว ท่านจะบอกแล้วเองมัวทำอะไรอยู่นี่ปัญหาตัวเนี้ย
ตอนนี้เรามัวทำอะไรกันอยู่
ใช่ คิดอะไรทั้งโลกไม่ได้เรื่องได้ราวท่านบอก พอเองคิดมาตั้งสมัยไหนแล้ว <laughs> อย่างคุยกันทั้งโลกอ่ะไม่มีอะไรเรื่องกินเรื่องนอนเรื่องเที่ยวเรื่องลูกเรื่องผัวเรื่องงานเรื่องสารพัดเนี้ยแค่เนี้ย
ครับ
กี่ภพกี่ชาติก็อยู่อย่างเงี้ยแหละ ใช่ไหมล่ะ <laughs> ทำไมไม่หยุดอ่ะ
ครับ